สวัสดีค่ะ ทุกคนสงสัยไหมคะว่าสุขภาพเพศคืออะไร
ค่ะพี่คะรู้จักสุขภาพเพศไหมคะอยากรู้จังเลย
นี่แหละค่ะ เรื่องสุขภาพเพศที่คนส่วนใหญ่ไม่สนใจหรือละเลย
สุขภาพเพศคือ การที่เรามีร่างกาย จิตใจ และความสัมพันธ์ที่ดีเกี่ยวกับเรื่องเพศ รวมทั้งมองเรื่องเพศในแง่บวก เคารพความหลากหลาย และมีความสัมพันธ์ที่ปลอดภัย น่าพึงพอใจโดยไม่มีการบังคับหรือการเลือกปฏิบัติค่ะ
หนึ่งในโรคที่เราจะมายกตัวอย่างในวันนี้นะคะ คือมะเร็งปากมดลูกทุกคนคงสงสัยกันใช่ไหมคะว่าโรคมะเร็งปากมดลูกของเราเกี่ยวข้องอะไรกับสุขภาพเพศและความหลากหลายทางเพศ โรคมะเร็งปากมดลูกนะคะ สามารถติดต่อได้โดยตรงในเพศหญิง แต่เชื้อ HPV ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของมะเร็งปากมดลูก สามารถติดต่อไปยังเพศชายได้ค่ะ ซึ่งในระยะยาวนะคะ อาจจะทำให้เกิดเป็นโรคชนิดอื่นหรือมะเร็งชนิดอื่นได้อีกด้วยค่ะ เรามาทำความรู้จักกับโรคมะเร็งปากมดลูกกันดีกว่าค่ะ โรคมะเร็งปากมดลูกนะคะ เป็นหนึ่งในโรคร้ายแรงลำดับต้นๆที่สาวๆควรตระหนักหรือโรคพิเศษเลยก็ว่าได้ เพราะผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งผู้หญิงส่วนใหญ่ มักจะถูกตรวจพบว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกซึ่งรองลงมาจากมะเร็งเต้านมค่ะ ผู้ที่ได้รับเชื้อมาในระยะแรกมักจะไม่รู้ตัว เพราะว่าอาการยังไม่ปรากฏแน่ชัดนั่นเองค่ะ
โรคมะเร็งปากมดลูกส่วนใหญ่นั้นเกิดจากการติดเชื้อชนิด Human Papilloma Virus หรือ HPV ซึ่งมักติดจากการมีเพศสัมพันธ์ การมีเพศสัมพันธ์นั้นนับเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ไม่สามารถห้ามได้ แต่ยังไงก็ตามควรป้องกันและสวมถุงยางอนามัยทุกครั้ง เพื่อลดความเสี่ยงต่อการติดโรคชนิดอื่น และลดโอกาสการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนั่นเองค่ะ ปัจจัยหลักที่เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งปากมดลูก นั่นก็คือการมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อย การเปลี่ยนคู่นอนหลายคน การสูบบุหรี่ และผู้ป่วยที่มีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็สามารถเป็นได้นะคะ
จากสถิติพบว่าผู้หญิงไทยเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปากมดลูกถึง 15% จากผู้ป่วยที่มาตรวจทั้งหมด หรือประมาณ 6,000 ถึง 8,000 คน และมีอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ 6-8 คนต่อวันค่ะ
นั้นต่อมาเรามาทำความรู้จักกับวัคซีน HPV กันดีกว่านะคะ วัคซีน HPV หรือวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก คือวัคซีนที่ช่วยป้องกันไวรัส HPV อันเป็นสาเหตุสำคัญในการเกิดมะเร็งปากมดลูกค่ะ โดยทั่วไปนะคะ แพทย์แนะนำให้ฉีดวัคซีนตั้งแต่อายุ 11-12 ปี ไปจนถึงอายุ 26 ปี ซึ่งการฉีดวัคซีนให้ครบตั้งแต่อายุยังน้อยนี้ จะทำให้วัคซีนทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ พวกเราจึงอยากเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงในการรณรงค์ให้น้องๆหรือพี่ๆ
ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน
ได้ทำความรู้จักโรคมะเร็งปากมดลูก และเห็นถึงความสำคัญของการฉีดวัคซีน
เพื่อสุขภาพเพศที่ดีค่ะ
แล้วมาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ